สำหรับการแสวงหาอิสรภาพส่วนตน มีเพียงตนเท่านั้นที่จะได้รู้ได้เห็นความเป็นจริง เราต้องไม่ลืมเลยว่า กุศลแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นรากฐานแห่งการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปสู่ความสูงส่ง ถ้าชีวิตนี้ไม่มีความดีงามเป็นที่หวัง ไม่มีกุศลให้ตนได้รื่นรม การดำรงอยู่ก็ย่อมเฉาชา เคราะห์กรรมที่ทำให้ปัจจุบันคนเราเร่าร้อน ชอบก่ออดีตไว้บาดใจตน ทุกคนต่างมีบทเรียนที่ซ้ำซากจำเจ บทเรียนแห่งความเศร้าโศกรำพัน จากความไม่ได้ดังใจตน และความดีงามแม้เล็กน้อยที่ค่อยสั่งสมอยู่ทุกเวลานาทีนั้น มันสัมพันธ์อย่างไรกับการเข้มแข็งของชีวิต ลองคิดดูทีเถิด คนอ่อนแอนั้นย่อมมักง่ายในการเอาใจตน ชอบหมักหมมมลทินไว้จนเกรอะกรัง สั่งสมภาพพจน์ที่เลวไว้ในสายตาของข้างเคียงวันละเล็กวันละน้อยยังไม่รู้ตัว แท้จริงแล้ว ทุกเวลานาที ล้วนแล้วแต่เป็นชิ้นส่วนของชีวิตที่ควรผ่านไปด้วยความปิติยินดี เมล็ดพืชพันธุ์แห่งกุศลเล็กๆน้อยๆเมื่อผ่านการเอาใจใส่ดูแล แสงแดดอ่อนๆสายฝนประพรม ดอกไม้คุณธรรมก็เบิกบาน สร้างความแจ่มใสให้แก่ทั้งตนเองและกัลยาณมิตรที่ผ่านมาพบเห็น จงมีกำลังใจปลุกเร้าให้ตนถามหาความงดงามในชีวิต เรียกเอาความเพียรออกมาจากแหล่งซุกซ่อนที่ถูกปกปิดไว้ในมุมมืด ให้ความมั่นใจชื่นชมศรัทธากับชีวิตที่ได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อใดก็ตามที่เราศรัทธาต่อตนเองได้ กำลังภายในอีกมากมายจะถูกจ่ายออกมาสร้างสรรค์อย่างไม่มีวันสิ้นสุด แล้วสิ่งสวยงามก็จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ความสวยงามไม่ใช่สิ่งที่เราจะสัมผัสด้วยสายตาหรอก แต่ด้วยจิตวิญญาณอิสรภาพต่างหาก วิญญูชนทั้งหลายใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างผู้มีศีลเสมอ หาใช่เพียงรูปแบบตามบทบัญญัติไม่ แต่เป็นแบบฉบับในการดำรงอยู่อย่างผู้รู้จักพอและเผื่อแผ่ สิ้นสุดการเบียดเบียนชีวิตรอบข้างลง ทั้งด้วยกายวาจา ยิ่งศีลบริสุทธิ์เพียงใด ความทรงจำของชีวิตก็ย่อมมีแต่สิ่งที่ดีงาม ไม่เอื่อมระอาต่อตำนานของตนเอง ศีลจึงเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการขจัดความวุ่นวายออกไปจากชีวิต ปัญหาที่รบกวนจิตใจก็สิ้นไปกว่าข้อแล้ว เป็นรากฐานอันหนักแน่นแก่สมาธิจิตและปัญญายิ่ง อิสรภาพเป็นเรื่องเหลวไหลในหมู่ชนผู้ไร้ศีล การสร้างความดีหรือฝึกเสียสละของรักของชอบใจออกไปแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่ใช่ของง่าย ยิ่งจะให้กลายเป็นอุปนิสัยไปเลยย่อมไม่อาจบังเกิดขึ้นได้เองโดยปราศจากการฝึกฝนตนเอง การก่อคุณงามและสกัดกั้นความเลวทำให้คนเราได้เห็นปรากฏการณ์ในใจตนชัดเจนขึ้น อัตตาที่ถูกกำบังจะปรากฏตัว เมื่อการฝึกตนเริ่มต้นขึ้น เราจะพบกับความยากต่อการจัดการกับสิ่งที่ตนเคยมองเห็นว่าเล็กน้อย บางทีแม้เพียงการได้อ้าปากซุบซิบนินทาใครสักคนหนึ่ง มันให้ความเพลิดเพลินในรสชาติแห่งความสะใจความเมามันเป็นรสที่หล่อเลี้ยงอัตตาเราไว้ ไม่กี่หนหรอกมันก็เคยตัว โตวันโตคืนเป็นนิสัยยกตนข่มท่าน ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตาม ง่ายดายที่จะหมั่นไส้หงุดหงิดใครต่อใคร แม้นักปฏิบัติธรรมก็จะกลายเป็นนักบุญผู้มีสายตาเหยียดหยาม มอบความรักแด่คนทั้งโลก สุนทรพจน์แห่งยุคที่ตะโกนก้องเมืองก็ไร้สาระ เก็บไว้พูดคุยกันเรียกร้องความโก้เท่านั้นแหละ จะเห็นได้ว่านิสัยเล็กน้อยนั้น มันเป็นคลื่นเล็กน้อยที่สายตาฉาบฉวยมองเห็น แต่คลื่นใต้น้ำของอัตตานั้นรุนแรง ไม่ง่ายหรอกถ้าไม่เอาจริงเอาจังเพราะว่าเรื่องเล็กน้อยทั้งหลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่ต้องต่อสู้อย่างยากเย็น แล้วเรื่องราวของชีวิตก็จะถูกเห็น